ทางผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยสั่งโอนสำนวนคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ทั้งหมดเลยรวมถึงลูกน้องเจ็ดรายเนี่ยนะฮะให้ไปอยู่ที่สังกัดของกองปราบครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรนะฮะเปิดเผยบอกว่าอยู่ระหว่างการ
แต่ว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราทำเป็นแผนแล้ว
ทำเอกสารขอย้ายสำนวนคดีเจ็ดตำรวจนะฮะ
เราก็พยายามจะทำนะครับ ตอนนี้มันติดปัญหาโควิด
ที่อุ้มรีดเงินพ่อค้ายาเสพติดจนเสียชีวิตที่เราทราบรายละเอียดกันแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดซ้ำ
นะการที่จะไป พัฒนาทุกสายอาชีพนะไม่ใช่แค่นี้นะ
เนื่องจากที่ผ่านมาฮะกองปราบนั้นร่วมกับปฏิบัติการกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก รวมถึงภูธรนครสวรรค์มาโดยตลอดก็เลยมีความเข้าใจและก็มีความคล่องตัวในการขยายผลไปถึงผู้มีส่วนร่วมนะฮะยืนยันบอกว่าการขยายผลนั้นพบบุคคลใดเกี่ยวข้องเพิ่มเติมก็จะไม่มีการละเว้นเด็ดขาดครับ
เป็นคำสั่งไปแล้วเพียงแต่ว่าชั้นต้นเนี่ยมัน ชั้นต้นเนี่ย ส่วนแรกเขาฝากขังไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีกรรมวิธีขั้นตอนที่จะโอนสำนวนมาที่กองปราบก็บอกไปแล้วนะครับ
แล้วในบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ก็เป็นการสอบสวนต่อไปนะก็ท่านรองสุชาติท่านก็ต้องไปสอบสวนต่ออยู่แล้วว่ามันมีใครอีก ที่อยู่ในข่ายที่จะต้องถูกดำเนินคดีรวมไปถึงที่ชาวบ้านสงสัยเรื่องความร่ำรวยผิดปกติด้วยอะไรด้วย นะครับอันนี้ก็ท่านกองปราบทำเหมือนกันนะ
หมายถึงว่าท่านจะประสานกับปปง ดี เอส ไอ หรือ
มันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับเป็นขั้นตอนทางกฎหมายอยู่แล้ว ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาต้องทำตามนั้นอยู่แล้วนะเขาต้องประสานปปงประสานอะไรก็ตามตามเหตุตามผลของเขาอยู่แล้ว
ครับดูเหมือนจะขยายผลไปอีกหลายคดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ย้ำต่ออีกว่าในส่วนของการให้สิทธิ์ถือเป็นสิทธิ์ขออภัยครับในส่วนของการให้การนะฮะถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
อืม
ตำรวจจะเชื่อหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามพยานหลักฐานครับต้องมีการสอบสวนพยานบุคคลพยานเอกสารแล้วก็เอกสารอื่นๆเอามาประกอบกันผบตรกล่าวถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการจับกุมคดีบอกว่าท่านสั่งให้พลตำรวจโทมนูเมฆหมอกรองผบตรนะฮะ ขออภัยครับพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนะฮะรองผบตรในฐานะกำกับดูแลงานด้านยาเสพติดนั้นไปตรวจสอบประวัติแล้วก็พฤติกรรมในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับยาเสพติดทั่วประเทศหากพบว่ามีบุคคลใดมีประวัติหรือว่ามีพฤติกรรมไม่ดีเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเคยถูกร้องเรียนก็จะต้องมีบทลงโทษนะฮะทั้งผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้บังคับบัญชายืนยันส่วนตัวไม่เครียดและก็โล่งใจที่สามารถจับกุมแก๊งผู้กำกับโจ้ได้เพราะว่าเป็นหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วครับ
ขั้นต้นเนี่ยให้ท่านรองมนูซึ่งเป็นหัวหน้างาน ที่ดูแลเรื่องยาเสพติด ออกคำสั่งไปว่าให้ ผู้บังคับบัญชาทุกระดับไปทบทวน ทบทวนชุดสืบสวนยาเสพติดทั้งในระดับสถานีระดับกองกำกับ ระดับกองบังคับการระดับกองบัญชาการ ให้ไปตรวจสอบเรียงบุคคลเลยว่าแต่ละคนเนี่ยความประพฤติเคยมีประวัติถูกร้องเรียนไหมความประพฤติเป็นยังไงผลงานเป็นยังไงมีความเหมาะสมแค่ไหนด้านบวกและลบ แล้วก็ให้รับรองเป็นรายๆไปถ้าคนไหนเห็นว่า มีปัญหาไม่ดีหรือ หรือย่อหย่อนหรือว่า อาจจะทำให้เกิด ข้อสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่หรือเกิดเสียหาย ผู้บัญชาการก็ต้องเปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนตัว
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
สำหรับขั้นตอนทางคดีครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสภาพรองผู้บังคับการปราบปรามก็เปิดเผยบอกว่าหัวหน้าชุดทำงานนั้นมีคำสั่งให้โอนสำนวนให้กับกองบังคับการปราบปรามนะครับคือโอนให้ส่วนกลางเนี่ยพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายแทนเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีนอกไม่มีในแล้วก็ให้เกิดความโปร่งใสที่สุดที่สำคัญคือเป็นการกันข้อครหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะโดยจะส่งเรื่องนี้ไปฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกจังหวัดพิษณุโลกเนื่องจากเป็นเจ้าพนักงานหน้าที่กระทำความผิดตามกฎหมายอาญาอย่างร้ายแรงส่วนการฝากขังเนี่ยพนักงานสอบสวนสามารถขออำนาจศาลจังหวัดนครสวรรค์ฝากขังผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนได้นะครับ เนื่องจากอยู่ในระยะตามอำนาจของศาล เขาคาดว่าจะถูกนำไปเข้าเรือนจำกลางจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้หรือว่าไม่เกินบ่ายวันพรุ่งนี้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพันตำรวจเอกอเนกยังเปิดเผยต่อนะครับเรื่องของการเรียกสอบปากคำแฟนสาวแล้วก็พ่อของนายจิรพงศ์คือผู้เสียชีวิตที่โดนคลุมหัวเนี่ยนะฮะ
อืม
พบว่าไม่เข้าข่ายความผิดให้การเท็จครับเนื่องจากพ่อแล้วก็ ขออภัยฮะพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนจากคำบอกเล่าของผู้กำกับโจ้
ครับ อืม
ก็เลยไม่เข้าข่ายว่าให้การเท็จ
ครับ
เบื้องต้นจึงไม่ได้ดำเนินคดีใดๆครับรวมถึงประเด็นเรื่องยาเสพติดก็ไม่มีการจับกุมตัวแฟนของผู้เสียชีวิตด้วย แต่วันเกิดเหตุเนี่ยถูกเชิญตัวมาด้วยหลังจากที่นายจิรพงศ์ถูกจับกุมเท่านั้น ทางด้านแพทย์ที่เป็นผู้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้มีการสอบปากคำไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็จะเร่งสอบปากคำให้มากขึ้นกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละฮะ
อืม
นะพิษจากสารแอมเฟตามีนเนี่ยว่ายังไงกันตกลงสรุปนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะเเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันเนาะว่าตกลงแล้ว
ครับ
คดีจะออกมาเป็นยังไงกันแน่เพราะ
ครับ
ครับ
ว่าอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยในการแถลงข่าวผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนา
อืม
ถูกไหมที่จะไป
ฮะ
ครับ
ฆ่าผู้ต้องหาเออแต่เอาถุงดำไปครอบเขาเนี่ย
ครับ อืม
หกชั้นเนี่ยถุงพลาสติกอย่างนี้ถือว่ายังไงดีอะ
เออเออ
เล็งเห็นผล
อืม
นั่นน่ะสิ
ไหมหรือยังไงเอออันนี้ก็น่าสนใจดีนะคะเอามาที่อดีตนักการเมืองจอมแฉหน่อยอย่างคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะก็ออกมาไลฟ์สดนะคะบอกว่าคลิปที่หลุดออกมาอันนี้ยังอยู่ที่เรื่องของผู้กำกับโจ้นะคะคลิปที่หลุดออกมาเนี่ยไม่ใช่ดราม่าลูกน้องทนไม่ได้กับพฤติกรรมหรอกแต่เกิดจากความขัดแย้งภายในโรงพักค่ะ
ครับ
นักเรียนนายร้อย
ที่นายโจ้เนี่ยอาจจะเลี้ยงลูกน้องไม่ดีหรือเปล่าไปรื้อระบบเก่าเอาส่วนแบ่งจำนวนมากเข้าตัวเอง
เป็นนายตำรวจหนุ่ม รู้จักทำมาหากิน อ้างความร่ำรวย
พอไม่ถูกใจปั๊บเนี่ยคลิปก็เลยหลุดออกมา
มีรถหรู เมื่อมาที่
โดยที่คุณชูวิทย์บอกนะคะว่า
เมืองนครสวรรค์
กล้องภายในโรงพักใครจะเปิดดูได้นอกจากตำรวจค่ะ
อืมใช่
ตั๋วใหม่ ไปขัดขาจริงๆเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันในโรงพักไอ้โจ้เนี่ยคงเข้าไปแล้วคงจะเข้าไปเคลียร์ตั๋วใหม่ พอไปเคลียร์ตั๋วใหม่ก็ไปทับคนเก่า หรือระบบใหม่ อยากจะเดินเก็บใหม่อยากจะเอาตัวเลขใหม่ มันมีความขัดแย้งกันในหน่วยงานก็คือในโรงพักนี่แหละครับไอ้คลิปนี้มันถึงจะหลุดออกมาได้ได้ครบทุกคนอย่างนี้ happy แต่ไอ้โจ้มาเนี่ยมันจัดการเปลี่ยนระบบคือเอาทุกอย่างมาอยู่กับตัวมันเองไอ้โรงพักเนี่ยมันทะเลาะกันภายในโรงพักทะเลาะกันมันจะล้มไอ้โจ้ ไอ้โจ้เนี่ยเลี้ยงลูกน้องไม่ดี เอาสั้นๆง่ายๆดีกว่าถ้าเลี้ยงลูกน้องดีคลิปนี้ไม่หลุดมา
โอ้โ
อันนี้คือประการ
โอ
ห
พูดง่ายๆผลประโยชน์ไม่ลงตัวอะไร
้
ครับ
ประมาณนั้นถ้าเกิด
เออ
เออเออ
ว่าฟังที่คุณชูวิทย์พูด
ฮะ
ใช่ใช่
อะนะ อืมเอ๊ะแล้วทำไมผลประโยชน์อะไรเยอะแยะเลยเหรอ
เออ
โอ้เยอะมาก
เออ
เออ
ขนาดที่ว่า
ใช่
เอ๊ะ
จะต้องทำกันขนาดนี้
ก็ไม่ตรงกับคำพูดที่บอกสิว่าก็พยายามจะหายาเพิ่มอ่ะใช่ไหมก็ไม่ตรงกันหรือเปล่าเอออันนี้ก็ต้องไป
อืม เออ ฮะ
ไล่ตรวจสอบดูเพิ่มเติมนะในขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยครับว่าณตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้จะมีการแจ้งข้อหานะกับกลุ่มของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเพิ่มเติม
ครับ
แล้วก็เรื่องของการโอนคดีให้กับกองปราบเนี่ยก็ยังยืนยันว่าแน่นอนแหละจะมีการโยนเออโอนไปอย่างนี้นะครับโดยทางพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีว่าตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับผู้ต้องหาเจ็ดคนแต่จะดูสำนวนให้รอบคอบโดยเฉพาะมาตราหนึ่งห้าเจ็ดซึ่งสำนวนคดีโอนให้ที่กองปราบเนี่ยก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนส่วนที่ว่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่าเจ็ดคนหรือเปล่ารองผบตรระบุว่าข้อมูลตอนนี้มันมีมากกว่าเจ็ดคนนะใช่มันมีแต่ข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนครับ
ก็ อาจจะมีมากกว่าเจ็ด ตอนนี้ยังยังไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีพฤติการที่มันเป็นการกระทำผิดที่ตามที่เขากล่าวอ้างในกับสื่อที่ในกองปราบนะครับ ในเรื่องการล่อซื้อยาเสพติด มีหลักฐานที่ ยืนยันได้ว่ามีการล่อซื้อจริง
ส่วนความคืบหน้านะครับกรณีที่คณะแพทย์เนี่ยทำการชันสูตรของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐที่บอกว่าพิษจากสารแอมเฟตามีนคือพิษจากยาบ้ายาไอซ์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็หลังจากที่แพทย์เนี่ยทำการชันสูตรการสอบเนี่ยแพทย์ที่ทำการตรวจยืนยันว่าตอนที่ผู้ตายมาถึงโรงพยาบาลคือชีพจรอ่อนครับเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจแล้วจนเนี่ย หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ได้ไม่นานหมายความว่าตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ตายก็เลยต้องสอบสวนให้ชัดเจนเสียก่อนส่วนการสอบปากคำพ่อของผู้ตายตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีความเข้าใจผิดจากพฤติการของโจ้ที่เข้าไปแสดงมิตรภาพกระทำไม่เหมือนว่าทำลูกเขาเสียชีวิตในขณะนี้พ่อยังไม่ได้พบว่ามีการกระทำผิดแต่อย่างไรส่วนกรณีที่มีสื่อนำเสนอว่ากล้องวงจรปิดของสภ.แสนสุขเสียระบุว่ามันไม่เกี่ยวกับคดีมันเป็นเหตุการณ์มอบตัวครับ
อืม
แต่กล้องวงจรปิดของทุกๆโรงพักไม่ควรไม่ควรจะเสียนะ
ไม่ควรไม่ควร
ไม่ควรจะเสียนะครับ
เป็นอุปกรณ์พื้นฐานเหมือนพัดลมนะครับควรเปิดให้ติดทุกวันครับ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ